อืมนั่นแหละมันมันก็ทำกันเจก็สงสารน้องๆอย่างเงี้ย ก็ทำกันเหนื่อยอย่างเงี้ย แต่ว่า เติมกระชาสัก สิบลูก
จะตามเท่าไหร่เนี่ยรอบเนี่ย
สิบลูกครับ สิบลูกก็พอ
เอาดีเนี่ยคุณไม่เคยพูดความจริงกับผมเลยสักครั้ง
เพิ่งเข้าแก๊งเหรอครับ หึ ฉันคุยกับใคร ฉันคุยกับใครหรอ
เขาเข้าสภาแล้วไม่ใช่เหรอเก๊กคนเข้าสภาแล้วไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ ใครน่ะ
เพิ่งเข้าเพิ่งเข้า
เพิ่งเข้าเหรอหึถาม
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ถ้าบอกมันขยับยากให้ช่วยไหมล่ะ
คนสวยมีข้าวไหม
เอามึงสวยมึงไม่ตอบเขาอ่ะ
วันนี้น่าจะต้องมา บ่ายหนึ่งจะมาฟังสอบ
อ่ะเห็นไหมคุณเป็นเบาเลย
ได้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 เดี๋ยว เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าผมจะมาฟังสอบนะ
ได้ยินนะเป่าหิว
ได้ยินเหมือนกัน
โอเคนั้นต้องสั่ง
ฝากตบหยีสักที
ทำไมไม่ไปซื้ออ่ะ
หยีกุมภา
เอาไปกับเก๊กฮวยดิ
กุมกุมภาบอกว่าฝากเอ้ยไม่ใช่ดิธันวาบอกฝากตบสักที
ไม่ไม่ใคร
ธันวาไหน
เอาไหมตรงนี้เดี๋ยวจะไปซื้อข้าว
แก๊งหยีอ่ะ
ไม่ได้เลี้ยงนะครับ
เอ้าเขาอยู่ในสมองเหรอ
เก๊กฮวย
แล้วคุณจะตบผมหรือเปล่าผมถามแค่นั้น
ว่าไงครับ
ไม่ไม่เราไปซื้อข้าวกันไหม
ทำอย่างอื่นได้ไหม
ทำอะไรครับ
เพราะเราหิวกันสองคนถูกไหม
นั่นเหรอสองคนนั้นไม่หิวเหรอ
ไอ้หยีมึงหิวไหมเจมหิวเปล่า
คุณจะทำร้ายร่างกายผมถูกไหมผมรู้
หิวไหมหิวไหมหิวไหมนาวถาม
หิวเพื่อนซื้อให้หน่อยได้ไหม
ไอเจมสอบแข่งได้แต่
เคแต่กูกินโจ๊กแล้วกันเดี๋ยวกูซื้อมาให้
โอเค
ไป
ซื้อซื้อที่ไหนวะซื้อซื้อที่นู่นเปล่าบ้านสภาเก่าอะ
ซื้ออะไรบ้างสภาเก่า
ซื้อโจ๊กไง หมู
ปลาวอ
หมูกระโจ๊ก
คือแบบ
คืออะไรอ่ะ คือตกแบบว่า
คิดดีๆเป็นบ้างไหมนะคะ
คือทำอะไรอ่ะ
มันเป็นอะไรวะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้าเจเจมไปสอบให้ดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าเจมจะไปสอบห้องสวิตตี้อ่ะแบบไปไปฟังนะไม่ได้ไปสอบ ใช่เดี๋ยวไปฟังครับไปฟังไปฟังดีกว่า กี่เปิดเพลงอันนี้เปิดเพลงนี้ดิ
นี่ไม่ใช่เจ้าของดีต้องเป็นอีมาเปิด
เจม อ๋อต้องเป็นคนอื่นต้องเจ้าของเปิดอย่างเดียวใช่ไหม
Yes sir
จบ เอาจริงอะแม่งคือแก๊งนั้นอะคนผู้หญิงอะเขาทำตัวเองเว้ย
ทำตัวเองเออใช่เขาปากแซบนี่เขาเพิ่งจบกับหยีไปน่ะไอ้คน
คนละ แล้ว แล้วเรื่องอะเรื่องอะแบบพอ ได้แฟนอยู่นั่นด้วยแล้วแบบ แม่งก็
ถูก
พาวเยอะเลย
ใช่ ถูกใช่ถูกพูดอีกก็ถูกอีก
คือจริงๆอะไอ้เหี้ยเราเราเราอะไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้เกลียดเขาไม่ได้อะไรเขาอยู่แล้วเว้ยแต่พอเขาไปอยู่ตรงนั้นอะ ไอ้เหี้ยเขาแบบ สารพัดเลย
คือเขาใช้อำนาจ ของผัวเขาถูกไหม
อืม เกมพลิกอย่างอย่างชนะนะมวย ไม่หรอกไม่หรอกไม่พลิกหรอกเชื่อผมดิ
ไม่เราแล้วเราเป็นไงบ้างอ่ะ
เกมเหรอ
อืม
หาตังค์มันหาตังค์แต่แบบ
คบ ไม่ไม่ผมถามว่ามันหาหัวใจของคนคบกันยัง
คบกับใครอ่ะ
เอ้าก็เห็นไปด้วยบ่อย
ใครวะ เบบเหรอ
yes
ก็ยังยังไม่
รออะไรรออะไรถาม
หึ
ทำไมไม่ขอคบอ่ะ
ไม่รีบอ่ะ
ไม่รีบ
ใช่ตอนนี้มันเหมือนเพื่อนกันมากกว่า
ใช่เหรอ
ก็ มันก็เพื่อนคนนึงเออเพื่อนเพื่อนที่สนิทมากๆคนนึง
ไม่ไม่เราย้ำเพราะว่าเพื่อนบ่อยเกินไป ว่าไง
ก็มันยังไม่รู้ไงยังไม่รู้ว่ามันจะยังไง ส่วนเจมอะถามว่ารีบไหมไม่ไม่รีบเลยเพราะว่า มันยังไม่มีเวลาเรื่องพวกนี้เข้าใจไหม
แล้วนอกจากเบบได้คุยกับใครปะ
ไม่
อืม
ไม่เลย
น้องแก๊งเป็นไงบ้างอะน้องๆในแก๊ง
น้องในแก๊งคนในแก๊งเหรอ
คนในแก๊ง อืม
ก็เรื่อยๆอะแบบ มันก็มีแบบ มันเหนื่อยอะจริงๆฟาร์มเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกันที่หายเลยอยากจะแบบ อยากจะลาพักร้อนกันสักอาทิตย์หนึ่งแล้วแบบไม่เข้าเกมอย่างเงี้ย
ไม่ได้หรอกค่ะใจตายก่อน
มันมันเหนื่อยครับมันเหนื่อย อะไรที่ว่าวิ่งตามเขาอะมันเหนื่อยเว้ย
อืม
ถูกป่ะอย่างอย่างสมมุติว่าเดี๋ยวยกตัวอย่างเนี่ยอย่างผู้หญิง ทำมั่งไม่ทำมั่งยืนอยู่แลนคุยกันเงี้ยก็ได้เว้ยเพราะว่ามีแล้ว แต่อย่างพวกเจมอะเจมทำแบบนี้ไม่ได้เว้ย ยิ่งถ้าเราทำแบบเนี้ยก็ยิ่งไม่ทัน นึกออกใช่ไหมแล้วเราก็ต้องวิ่งอยู่ตลอดแม่งมันก็เหนื่อย
ไม่ไม่ก็ทำผู้หญิงทำแต่หญิงเห็นเวลาหญิงไปแรกที่ไหนก็จะเจอแบบ ตลอดเลยอะเจอคนในแก๊งอะ
อืมนั่นแหละอย่างมันมันก็ทำกันเจก็สงสารน้องๆอย่างเงี้ย ก็ทำกันเหนื่อยอย่างเงี้ย แต่ว่า เติมกระชาสัก สิบลูก
จะตอนเท่าไหร่เนี่ยรอบเนี่ย
สิบลูกเหรอ สิบลูกก็พอ
เอาดีเนี่ยคุณไม่เคยพูดความจริงกับผมเลยสักครั้ง
มันก็ว่ามันต้องดูอ่ะขั้นต่ำมันก็เอาเอาเอาขั้นต่ำขั้นต่ำ เอาเอารวเอาเอาในแก๊งเลยกันแค่แบบเจมสิบทิศอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณ
สองแสน
สองแสน
อืม
สองหมื่นลูกเหรอ
ใช่ อันนั้นคือแค่สองคนนะ สองคนนะเอาสองคน ขั้นต่ำสอง สองแสนห้าสามแสนเนี้ยประมาณนี้สองคน ส่วนน้องๆมันก็ปะปลายพัน
โหหยีว่าเกินว่ะ หยีว่าต้องเกินนั้นอยู่ละ
น้องๆมันก็แบบปะปลายพันลูกสองพันลูกแต่ละคนมันก็เอาเท่าที่มันมีทุนอะ ไม่ให้มันเติมเยอะอยู่แล้วอะ
อันนี้คือเข้าแก๊งหรือเข้าตัวเนี่ย
อันไหน
หมายถึงเติมกันเนี่ย
สองคนน่ะเหรอ
อือฮึ
ก็เข้าแก๊งเดียบ ก็เติมให้อะ ให้เพื่อนๆอืม เอาไว้นี่นี่กล้อง
ผมจะอ้วกตลอดที่หม้อแปลงระเบิด
ทำอะไรกันอยู่ เป๊ปซี่ด้วย